สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ก็ มากินข้าวอยู่ตลาดนัดจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อจ้าเด้อ พุ่นน่ะยายนุชเรางมงมงัวอยู่หยังพุ่นแล้วกินหยังบ่พุ่นข้าวขาหมูจ้าพี่น้อง <laughs> มันแซ่บๆนำยายนุชเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ข้าวขาหมูอยู่ตลาดนัดจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้วันอังคารมีตลาดนัด มาเด้อจ้าเด้อ พุ่นเลี้ยวหาหยังอีกบ่พุ่นบ่แล้วเด้พุ่นพุ่น ทรงอยากได้ต้นหอมเขาล่ะคือ เออนั่นเห็นบ่ <laughs> เขายกให้มาเป็นแก้วเลยพุ่น <laughs> เขาประชดหรือเปล่า <laughs> แม่ <laughs> บ่แล้วดอกพี่น้องคันบ่มีต้นหอมเนาะพี่น้องเนาะ อืม พุ่นน่ะ ถูกใจคักแล้วบัดนี้มีต้นหอม กินเข้าไปบัดนี้ มาเด้อพี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันจ้า ข้าวขาหมูร้านนี้แซ่บๆ ไปตลาดนัด โอ้ไปเลาะจนเมียแป้งแซงพี่น้องเอ้ยบ่ได้อิหยัง ไปนั่งกินข้าวแล้วก็กินน้ำแก้วหนึ่ง กินข้าวขาหมูจานหนึ่ง ได้มันฝรั่งมาให้พ่อบ้านสองกิโล แบกมันฝรั่งอ้อมตลาดจนว่าเมียแอแล <laughs> ได้มันฝรั่งมาสองโลพี่น้องจ้า ได้ขนมเส้นแห้งมาสามห่อ แบกมันฝรั่งอ้อมตลาดจนเมียแอแล <laughs> จั่งว่าไปตลาดบ่ได้หยังพี่น้องมักย่างจั่งว่ามักย่างตลาดว่าเห็นตลาดบ่ได้จักว่าเป็นอิหยังดอก ตลาดนัดนี่เห็นบ่ได้เลยเดะข้อยเป็นอยาก ย่างโลด ย่างอยู่นั่นล่ะสามสี่ชั่วโมงก็บ่เบื่อบ่เซ็งเป็นจักว่าเป็นแนวใด คนอิหยังจั่งมักตลาดคักมักตลาดแหน่อืม กินข้าวขาหมูแล้วแล้วก็สิไปย่างต่อเด้อพี่น้อง <laughs> เมื่อยแล้วก็นั่งกินจ้ะหยุดกิน หยุดกินข้าวหยุดกินน้ำ กินแล้วก็ไปต่อ แต่อยากหัวอยากหัว คนหยังจั่งมักคักมักแน่มักตลาด อือหือ กินบ้ามๆพู้นต้นหอมเขาหมดเป็นแก้วแก้ว <laughs> ต่อไปไปกินนั่นแม่ค้าสิบอกเอาหอมมาเองเด้อก็สิว่าบ่จัก <laughs> บ่เพิ่นบ่แพงดอกจ้ะเพิ่นเสียบไว้อยู่แก้วกำบักง้างหนึ่ง กินโลด ว่าแต่เจ้ากินได้เจ้ากินลงไป เพิ่นมาเสียบไว้เต็มแก้วอะหยะ มากินคนเป็นคนมักกินต้นหอมเด้พี่น้องจักว่าเป็นแนวใด ทั้งเผ็ดทั้งร้อนก็ยังกินได้เสยอยู่ก็ยังว่าอือ เป็นจั่งใดบุ คันบ่มีต้นหอม กับข้าวอิหยังมันเป็นกินบ่แซ่บบ่นัวจั่งใดบ่จัก มันต้องมีต้นหอม กินแต่ละเที่ยนี่ยี่สิบสามสิบบาทพู้นเดะพี่น้องต้นหอมน่ะ ข้อย <laughs> สิบบาทก็ได้สิบบาทก็ได้สามต้นเนาะ <laughs> สิบบาทก็ได้สามต้นบ่ได้แพงอิหยังมากมาย กินผู้เดียวจะได้ยี่สิบสามสิบบาท หิวข้าวติย่างหลาย <laughs> ย่างอ้อมตลาดลองคองลองคองบ่ได้หยัง ได้มันฝรั่งสองโล <laughs> แบกจนว่า <laughs> แบกอ้อมตลาดขาลาแปงแซง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ มาแซ่บๆนำยายนุชจ้าพี่น้อง ย่างเมียแล้วก็นั่งกินเลยจ้า กินอิ่มแล้วก็ย่างต่อ <laughs> ของหลายหลายตลาดนัดพี่น้องจ้าจักก็สิบ่ได้หยังดอกจ้าซื้อบ่ได้ซื้ออิหยังมากมายดอกเป็นคนมักย่าง ย่างเบิ่งอันนั้นแล้วก็เบิ่งอันนี้อยู่นั่นแหล้ว เพิ่นก็สิมีหม้องให้นั่งเซาเมื่อยเนาะจ้ะเนาะมีโต๊ะมีหยัง ไปกลางตลาดเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้มันก็สิมีหม้องให้นั่ง คันย่างเมื่อยแล้วก็นั่งจ้ะมีหม้องให้นั่งกินน้ำกินหยังเราก็นั่งเล่น พอเซาเมื่อยแล้วเราก็ลุกย่างต่อ <laughs> ตลาดซอยบัวขาวจ้ะพี่น้องจ้ะ มาย่างเด้อจ้ะมีวันอังคารบ่วันอังคารกับวันศุกร์พี่น้อง ของหลายหลายของกินของใช้ของโอ้ยเสื้อผ้าหน้าแพรพี่น้อง ย่างจนขาลาแปงแซงข้อย <laughs> อันบ่อยู่ไกลยายนุชดอกจ้ะย่างไปก็ฮอดอยู่แต่ว่าก็ ประมาณสิบนาทีคันย่างจากหม้องยายนุชอยู่ไปตลาด สิบสิบห้านาทีย่างไป ย่างจนขาลาแปงแซง บ่ได้อิหยังได้กินแนวยากก็บ่ได้ <laughs> กินแล้วส่ำนั้นล่ะนั่นกินข้าวขาหมูแล้วก็แล้วนั่น <laughs> บ่ได้นั่นอิหยังมาอั่นกินอยู่บ้านอยู่เรือนดอก ไปนั่งกินอยู่ตลาดแล้วก็แล้ว อิ่มแล้วก็แล้ว บัดไปฮอดอีหลีก็จักสิซื้ออิหยังดอกพี่น้องบ่มีแนวซื้อ